วัดอุทยานเป็นศูนย์กลางของชุมชนในการร่วมมือทำโครงการที่เป็นประโยชน์ต่างๆให้กับบ้าน วัด โรงเรียน และส่วนราชการ อย่างเช่น โครงการหมู่บ้านรักษาศีล 5 ซึ่งมีผลปรากฏเป็นรูปธรรมในด้านดีอย่างชัดเจน
วัดอุทยานก็เป็นวัดที่สำคัญนะคะที่เราจะต้องคอยดูแลเพราะว่าเป็นวัดที่มีกิจกรรมอะไรต่างๆที่ใกล้ชิดกับชุมชนตลอดนะคะเรื่องของการรักษาศีลห้านะคะก็ทำมาตั้งแต่สมัยพระอาจารย์ศรีนะคะจะเห็นว่าทุกคนเนี่ยนะคะมาร่วมกิจกรรมของวัดตั้งแต่เด็กๆและทำมาตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายอะไรเงี้ยนะคะก็มันก็ได้เข้าไปฝังในจิตใจของเขานะคะ
การที่หมู่5เราเนี่ยรักษาศีล5ก็คือได้ความสามัคคีได้ความสุขเศรษฐกิจพอเพียงด้วยแล้วก็พูดปดมดเท็จก็น้อยลงการอยู่กับคนส่วนรวมส่วนใหญ่ชาวบ้านก็ไม่ค่อยหองระแหงกันนะครับปกครองกันด้วยมิตรไมตรีนะพูดจากันรู้เรื่องก็นี่ความภูมิใจที่เป็นผู้ใหญ่มานะครับ
คำว่าศีลห้าก็หมายถึงศีลห้าข้อ สมาธิปัญญาอยากจะให้ละเว้นสิ่งต่างๆกล่อมเกลาจิตใจญาติโยมให้เข้าวัดหันหน้าปฏิบัติธรรม
ที่ผ่านมาวัดอุทยานได้ขับเคลื่อนโครงการหมู่บ้านรักษาศีล 5ด้วยกิจกรรมการบูรณาการศีล สมาธิ ปัญญา สู่กิจกรรมสร้างหลักประกันชีวิตและสังคม ดังนี้ กิจกรรมการส่งเสริมการรักษาศีล 5 ข้อที่ 1 กิจกรรมที่ช่วยลดปัญหาอาชญากรรม ส่งเสริมการพัฒนาหมู่บ้านให้เป็นพื้นที่ปลอดภัย ลดการละเมิดสิทธิของเด็กและสตรี ได้แก่ การจัดตั้งอาสาสมัครดูแลหมู่บ้านในยามวิกาลการปล่อยนก ปล่อยปลา ไถ่ชีวิตสัตว์ กิจกรรมการเทิดทูนสถาบันหลักของชาติ กิจกรรมการส่งเสริมการรักษาศีล 5 ข้อที่ 2 เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมการลดปัญหาโจรกรรมทรัพย์สิน งานสัมมาชีพในชุมชน ได้แก่ กิจกรรมส่งเสริมการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมอบรมส่งเสริมอาชีพนวดแผนไทย กิจกรรมการส่งเสริมการรักษาศีล 5 ข้อที่ 3เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมการลดปัญหาความรุนแรงในครอบครัว ยกระดับครอบครัวให้รักษาศีล 5 และยังส่งเสริมความเข้มแข็งให้ครอบครัว ได้แก่ โครงการวัยเรียนวัยใส รักอย่างไรไม่ให้เสี่ยง กิจกรรมปฏิบัติธรรมของครอบครัวและชุมชน กิจกรรมกลุ่มจิตอาสาสมัครสาธารณสุขชุมชน
โรงเรียนของเรานะครับส่งเสริมด้านวิชาการเป็นสำคัญ แต่เราก็ยังไม่ละทิ้งการส่งเสริมคุณธรรม วัดเป็นส่วนสำคัญในการปลูกฝังคุณธรรมนะครับ ซึ่งโรงเรียนกับวัดได้ทำกิจกรรมร่วมกันหลายกิจกรรม ซึ่งกิจกรรมระหว่างโรงเรียนกับวัดนั้นได้ทำต่อเนื่องกันมานะครับ อย่างสัมพันธ์กันแนบแน่นนะครับ อันนี้ก็ต้องขอบคุณทางวัดที่ให้ความร่วมมือ และก็ช่วยเหลือปลูกฝังความรู้กับนักเรียนในด้านคุณธรรมเป็นประจำครับ
ทางวัดเนี่ยก็มีการดูแลผู้ป่วยติดเตียงด้วยร่วมกับทางรพสต.ซึ่งรพสต.เป็นหน่วยย่อยของสำนักงานสาธารณสุขอำเภอบางกรวยนะครับก็ได้ลงไปเยี่ยมผู้ป่วยโดยที่ทางวัดเนี่ยมอบอุปกรณ์ต่างๆซึ่งได้มาจากการบริจาคอย่างเช่นข้าวสารอาหารแห้งโดยเฉพาะถังสังฆทานก็เอาไปบริจาคให้กับผู้ป่วยติดเตียงซึ่งเป็นการบูรณาการร่วมกันทางวัดกับทางเราเนี่ยก็มีการทำโครงการเรื่องจิตอาสา ของอาสาสมัครสาธารณสุขในพื้นที่เพื่อดูแลและสอดส่องเกี่ยวกับการดูแลคนในครอบครัวซึ่งจะไปเชื่อมโยงกับในศีลข้อที่3นะครับเรื่องของการที่ว่าการจะไปใช้ชีวิตคู่กับของคนอื่นเขาเพราะฉะนั้นเราก็หันมาดูกับคนในครอบครัวเราเพื่อให้ประชาชนของเรามีความรักใคร่และสามัคคีซึ่งกันและกันครับผม
กิจกรรมการส่งเสริมการรักษาศีล 5 ข้อที่ 4 เป็นกิจกรรมส่งเสริมการลดปัญหาความขัดแย้งและการทะเลาะวิวาท ส่งเสริมการเพิ่มศักยภาพ การรู้เท่าทันสื่อออนไลน์ และลดปัญหาการฉ้อโกงในชุมชน ได้แก่ การจัดตั้งตำรวจบ้าน ดูแลทรัพย์สินและความสงบของชุมชน กิจกรรมสร้างจิตสำนึกที่ดี มีภูมิคุ้มกัน รู้เท่าทันภัยออนไลน์ กิจกรรมปฏิญาณตนเป็นคนดีของสังคม
โดยปกติของชุมชนจะเป็นชุมชนที่เข้มแข็งอยู่แล้ว เป็นชุมชนสีขาว ในส่วนของปัญหาอาชญากรรมก็พอมีอยู่บ้างประปราย แต่ก็ได้รับการควบคุมดูแลจากผู้นำชุมชน ท่านเจ้าอาวาสสำหรับโครงการหมู่บ้านรักษาศีล 5ของวัดอุทยานเนี่ยครับทำให้หมู่บ้านโดยรอบและก็ชุมชนโดยรอบได้รักษาศีลได้พัฒนาตัวเองขึ้นมานะครับอาชญากรรมหรือว่าปัญหาต่างๆมันหมดไป ผมคิดว่านะครับถ้าโครงการนี้เกิดขึ้นกับทุกๆวัดหรือทุกๆชุมชนก็จะดีมากครับทำให้สังคมโดยรวมของอำเภอบางกรวยดีขึ้นครับประชาชนก็ยังอยู่มีความสุขครับ
กิจกรรมการส่งเสริมการรักษาศีล 5 ข้อที่ 5 เพื่อส่งเสริมการลดปัญหายาเสพติด สร้างภูมิคุ้มกันให้กับเยาวชน ตลอดจนเพิ่มมาตรการป้องกันอบายมุขในชุมชน ได้แก่ โครงการลานกีฬาชุมชน กิจกรรมส่งเสริมทุนการศึกษาให้กับเยาวชน และกิจกรรมการพัฒนาทำความสะอาดวัดและชุมชน
ตอนนี้ผมเป็นประธานอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็ทำเรื่องของสิ่งแวดล้อมและอนุรักษ์ธรรมชาติ เพราะว่ามันเป็นพื้นฐานความเป็นอยู่ของเราถ้าเกิดบ้านเมืองมันสกปรกหรือว่ามีขยะมีอะไรมันก็ไม่น่าอยู่ทำเพื่อตัวเราก่อนแล้วก็ทำเพื่อสังคมเจ้าอาวาสท่านส่งเสริมให้เยาวชนปลุกจิตสำนึกให้มีการตระหนักในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม
นอกจากนี้วัดอุทยานยังส่งเสริมการปฏิบัติธรรมให้คนในชุมชนอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งที่นี่เป็นสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดนนทบุรีแห่งที่ 15 ที่ได้รับใบประกาศจากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ให้เป็นสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดดีเด่นอีกด้วย
ในฐานะของกลุ่มส่งเสริมศาสนาศิลปะวัฒนธรรมสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนนทบุรีนะครับได้ทำงานร่วมกับวัดอุทยานเนี่ยก็คือเราจะมีกิจกรรมต่างๆหลากหลายนะครับทั้งกิจกรรมที่เชิญชวนพุทธศาสนิกชน ชาวบ้านในชุมชน แล้วก็ข้าราชการในสังกัดต่างๆของจังหวัดนนทบุรีนะฮะมาร่วมปฏิบัติธรรมร่วมกับวัดที่วัดได้จัดอยู่แล้วนะครับให้ชุมชนทำงานร่วมกันทำให้เกิดชุมชนเข้มแข็งนะฮะ
อยากให้พุทธศาสนิกชนนะครับไม่ว่าจะเป็นชุมชนนะครับใกล้วัดของเราเองหรือว่าประชาชนทั่วไปนะครับได้มีโอกาสเข้าวัดปฏิบัติธรรมแล้วก็น้อมนำเอาหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาไปประยุกต์ปรับใช้ในการดำเนินชีวิตเพื่อให้พุทธศาสนิกชนในยุคนี้ดำเนินชีวิตได้อย่างเป็นปกติสุข
เริ่มต้นเลยคือปู่ย่าตายายเป็นคนที่นี่ พ่อแม่ก็เป็นคนที่นี่แล้วก็ทำบุญที่นี่ แล้วคราวนี้ก็สืบต่อมายันลูกๆหลานๆปลูกฝังมาว่าให้เข้าทางวัด ก็มาร่วมปฏิบัติธรรมถือศีลเป็นการสร้างความแข็งแรงให้จิตใจ การที่เรามาถือศีลเรามาทำงานร่วมกัน เรามาอยู่ร่วมกันมันได้ความสามัคคี แล้วสร้างจิตสาธารณะให้แต่ละคนก็เป็นประโยชน์ในการใช้ชีวิตในแต่ละวันด้วยค่ะ
สิ่งที่ได้ จากรักษาศีลห้า 1. จิตเราสงบ 2. ทุกข์เรามันคลายลง สำหรับครอบครัว ก็ชวนลูกชวนภรรยาเข้าวัดปฏิบัติศีลห้าอยู่ตลอด
การนำเอาหลักธรรมทางพระพุทธศาสนามาเป็นหลักในการประพฤติปฏิบัติในการดำเนินชีวิต สังคมก็จะมีแต่ความสันติสุข สงบสุข มั่นคงในทุกระดับ ทั้งครอบครัว ชุมชน และประเทศชาติอย่างยั่งยืน
ก็โครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าเนี่ยต้องบอกว่า จะเป็นโครงการที่ทำให้ชุมชนเนี่ยยั่งยืน สิ่งสำคัญที่สุด โครงการรักษาศีลห้าเนี่ยพระอาจารย์อาจจะไม่ได้ทำไปได้ถึงทั่วประเทศ แต่ครูบาอาจารย์ก็บอกว่าการที่เราทำเรื่องของโครงการวัดรักษาศีลห้าเนี่ยเป็นเหมือนประทีปดวงน้อยๆที่ถ้าเราเห็นว่าวัดอุทยานธรรม ชุมชนมีสัมมาทิฏฐิมีสัมมาอาชีพที่ดี ชุมชนอื่นก็จะนำไปทำตาม เมื่อประทีปหลายๆดวงทำให้ประเทศเรามีศีลห้าครบถ้วน